สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่ nana จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูง่ายๆแซ่บๆอีกแล้วนะคะ เป็นเมนูมังสวิรัติค่ะ วันนี้พี่ nana จะชวนมาทำแกงป่าไข่เจียวค่ะ เป็นเมนู create นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ ไม่ทานเนื้อสัตว์วันพระค่ะ อย่าง nana เนี่ยไม่ทานเนื้อสัตว์วันพระก็จะพยายามคิดเมนูที่ไม่ได้ใช้เนื้อสัตว์มาทำค่ะ มาดูส่วนประกอบกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง แกงป่าไข่เจียวก็ต้องมีไข่นะคะ วันนี้พี่ nana ใช้ไข่3ใบนะคะ น้ำมันสำหรับทอดค่ะ พริกแกงแดงค่ะ เป็นพริกแกงเผ็ดนะคะ ประมาณ1ช้อนค่ะ ผงปรุงรสนิดหน่อย มะเขือนะคะ หั่นแล้วก็แช่ในน้ำเกลือไว้นะคะ จะได้ไม่ดำนะคะ ถั่วฝักยาวค่ะ แล้วก็มะเขือพวงนิดหน่อย ตามแต่เพื่อนๆชอบได้เลยนะคะ พริกชี้ฟ้าเขียวแดงค่ะ แล้วก็สมุนไพรของเรานะคะ ก็จะมีใบมะกรูด ใบกะเพรานะคะ ยี่หร่า แล้วก็สมุนไพรค่ะ บ้านใครไม่มีไม่เป็นไรนะคะ ไม่ใส่ก็ได้ ปรุงรสด้วยน้ำปลา เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่ามังสวิรัติอะไรใช้น้ำปลาของ nana จะไม่ได้เคร่งนะคะ ถ้าเพื่อนๆที่เคร่งก็จะใช้เป็นซอสปรุงรสก็ได้นะคะ ใช้เป็นซอสปรุงรสแทนได้ค่ะ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ เดี๋ยวไปลงมือปรุงกันเลยนะคะ เดี๋ยวมาลงมือปรุงกันเลยนะคะ เดี๋ยวไปเจียวไข่กันก่อนเลยค่ะ nana ตั้งกระทะไว้แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยว ไปเจียวไข่ก่อนเลย เดี๋ยวขออนุญาตเอาน้ำมันใส่กระทะไว้นะคะ ระหว่างที่เราตีไข่ ตีไข่เจียวปกติเลยค่ะ เดี๋ยวมาเจียวไข่กันก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวรอน้ำมันเราร้อนนิดนึง ดูซิร้อนหรือยัง เรียบร้อยร้อนแล้วนะคะ เจียวไข่ปกติเลยนะคะเพื่อนๆ ใครชอบแบบกรอบมากกรอบน้อยก็แล้วแต่ได้เลยค่ะ เจียวให้เหลืองกรอบเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะตัดเป็นชิ้นๆค่ะ แต่งเป็นชิ้นๆ กรอบฟูน่าทานมากๆ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบได้เลยนะคะ ให้กรอบๆอีกนิดนึง ได้ไข่เจียวกรอบๆแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราตักพักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวไปทำแกงป่ากัน ตักพักไว้เลยนะคะ ในกระทะใบเดิมนะคะ เราใส่น้ำลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำลงไปนิดนึงก่อนนะคะ แล้วเราเอาพริกแกงนะคะ ลงไป ผัดให้หอมก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวมาปรุงน้ำแกงกันก่อนนะคะ เดี๋ยวผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะคะ อาจจะมีเศษไข่เจียวอยู่ในกระทะบ้างไม่เป็นไรค่ะ พริกแกงเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะคะ เติมน้ำลงไปอีกนิดหน่อย เดี๋ยวพริกแกงเราจะไหม้นะคะ ไข่เจียวเราก็สุกแล้วนะ เดี๋ยวปรุงน้ำแกงให้ ได้รสชาติที่เราต้องการก็ใส่ไข่เจียวลงไปได้เลยค่ะ เร่งไฟขึ้นได้เลยนะคะ น้ำแกงของเราเดือดดีแล้วนะคะ เดี๋ยวจะใส่ผักที่สุกยากลงไปก่อนนะคะ เป็นถั่วฝักยาวกับมะเขือพวงนะคะ แล้วก็เริ่มปรุงรสได้เลยค่ะ ใส่ผงปรุงรสนะคะ แล้วก็น้ำปลาสัก1ช้อนก่อนนะคะ เดี๋ยวชิมรสดูก่อนนะคะ รสชาติแล้วแต่เพื่อนๆชอบได้เลยนะคะ ชอบรสชาติจัดจ้านประมาณไหน เดี๋ยวให้ถั่วสุกสักนิดนึงก่อนแล้วจะใส่มะเขือนะคะ ผักเพื่อนๆชอบแบบสุกมากสุกน้อยก็แล้วแต่ได้เลยนะคะ ชอบแบบกรอบๆอยู่หรือว่าจะชอบแบบนิ่มๆ ขอชิมน้ำแกงดูนิดนึงค่ะ ว่าต้องเติมอะไรไหม แกงป่าปรุงแบบง่ายๆเลยค่ะ ความเค็มพอแล้วนะคะ ว่าพริกแกงเราค่อนข้างรสชาติเข้มข้นค่ะ มะเขือเดือดๆอยู่เราใส่มะเขือเปราะลงไปได้เลยค่ะ น้ำแกงเราเดือดดีแล้วนะคะ เรารีบคนเลยนะคะ เขาจะได้ไม่ดำค่ะ ให้เขาโดนตัว ให้เขาโดนน้ำแกงทั่วๆค่ะ มะเขือเราจะได้ไม่ดำ ผักของเราเริ่มสุกประมาณนึงแล้วนะคะ เพื่อนๆชอบแบบสุกมากสุกน้อย แล้วแต่ได้เลยนะคะ ต้องตักดูนะคะ ชอบแบบนิ่มๆหรือแข็งๆ นานาชิมรสโอเคแล้วนะคะ นานาชอบผักแบบที่ไม่นิ่มมากนะคะ ให้มีความกรุบๆนิดนึง ใส่พริกชี้ฟ้าเขียวแดงลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่สมุนไพรของเราลงไปได้เลยนะคะ ถ้ารู้สึกว่าแห้งไปเพื่อนๆเติมน้ำได้นะคะ แล้วก็ชิมรสดูอีกที นะขอเติมน้ำอีกนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวเราใส่ไข่เจียวลงไป เขาจะดูดน้ำแกงลงไปอีกนะคะ เดี๋ยวเดือดอีกทีนึง เดี๋ยวจะชิมรสดูค่ะ ทุกอย่างเข้าที่แล้วนะคะ ชิมรสโอเคแล้วค่ะ ผักสุกประมาณนี้นะโอเคแล้ว ใส่ไข่เจียวของเราลงไปได้เลยค่ะ ไข่เจียวก็จะดูดน้ำแกงเข้าไปอีกนะคะ จะเป็นแกงแบบคลุกคลิกคลุกคลิกนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆชอบน้ำมากกว่านี้ก็เติมลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็ชิมรสดูอีกทีนะคะ เสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวไปตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แกงป่าไข่เจียวของเรา หอมๆเลยค่ะ เพื่อนๆไปลองทำทานกันดูนะคะ ง่ายๆเลย ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันเมนูหน้าจ้า บ๊ายบายค่ะ